ถ้าเราเลิกเล่นพร้อมกัน แล้ววอลเลย์บอลจะไปยังไง การันตีได้ว่าน้องๆต่อยอดไปได้ดีมากค่ะ
แสดงว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆไหมคะมันจะดีขึ้นขนาดไหน
ตอนนี้น้องๆเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาได้ไปได้
สวัสดีครับ นี่คือรายการเคลียร์ริมเส้นกับเจวรปัฐอรุณภักดี ที่จะมาเผยเรื่องราวหลากหลายแง่มุมของบุคคลในวงการกีฬาที่คุณอยากรู้ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 2 ทุ่มทาง YouTube Thairath Online และ Facebook Thairath Sport ก็อย่างที่ทราบกันละครับว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยยังคงสร้างผลงานยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่อง และถ้าดูจากเรตติ้งการถ่ายทอดสด ก็ต้องยอมรับเลยว่า นี่คือทีมกีฬาอันดับหนึ่งที่ครองใจมหาชนคนไทยอยู่ในเวลานี้ ครั้งนี้รายการของเราจึงได้เชิญนักตบลูกยางสาวไทยหนึ่งใน7เซียนที่เพิ่งประกาศอำลาทีมชาติอย่างน้องออน อรอุมาสิทธิรักษ์ ยอดนักตบหัวเสาที่ฝากผลงานให้กับทีมชาติเอาไว้อย่างมากมาย ซึ่งเธอจะมาแชร์มุมมอง รวมทั้งบอกเล่าประสบการณ์ ในฐานะรุ่นพี่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รวมทั้งมาเผยเรื่องราวว่าทำไม ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ให้กับทีมไหน ก็ยังคงเอกลักษณ์ที่ช่วยสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทย ทั่วทั้งประเทศต่อเนื่องกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ไปคุยกับเธอกันเลยดีกว่าครับ อรอุมา สิทธิรักษ์
ก็มีแต่ว่าเหมือนข้อเท้าพลิกแต่ว่ามันแบบเหมือนกับพลิกไม่แรงมากแต่รอบเนี้ยมันเหมือนพลิกแรงจนเอ็นมันขาดแล้วมันเป็นเอ็นที่ต้องใช้ประคองข้อเท้าก็บอกคุณหมอเลยนะบอกว่าคุณหมอหนูไม่ผ่าตัดได้ไหม แล้วหนูไม่เล่นกีฬาก็คือไม่กระโดดไม่เล่นวอลเลย์เลิกเล่นวอลเลย์อ่ะ คือหยุดเล่น แต่ไม่ผ่าตัดได้ไหมคุณหมอบอกว่าไม่ได้ไม่แนะนำ ถ้าสิ่งที่แนะนำคืออยากให้ผ่าตัดเพราะว่ามันเป็น เส้นเอ็นที่ใช้พยุงข้อเท้าในการเดินในการใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า
อ๋อรู้สึกไงบ้างกับอาการตอนเนี้ยที่เราเดินเหินเป็นไงบ้าง
กลับมาได้เร็วเหลือแค่เหมือนกับข้อเท้ามันติดนิดๆหน่อยๆเหมือนแบบเป็นพังผืดแต่ว่าอาการโดยรวมคุณหมอว่ากลับมาได้เร็วนะเดินได้กระโดดได้วิ่งได้อะไรเงี้ยตอนนี้ด้วยอายุของเราด้วยล่ะค่ะด้วยอายุเรามากขึ้นอาจจะหายช้ากว่านิดนึงอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ระหว่างทาง5 เดือนอะไรเงี้ยปกติมีเล่นกีฬาประเภทอื่นไหมครับวิ่งอะไรเงี้ยอีกไหม
มีวิ่งออกกำลังกายบ้างใช่มีวิ่งมีเล่นเวทมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไปตีแบดอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเวลาไปอะค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างทำไมถึงมั่นใจว่ามันจะสามารถไปต่อได้ถึงตัดสินใจแบบหยุดพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
ตัวเราไม่ได้กลัวแค่แบบว่า กลัวเขาเรียกอะไรอะ fever ของวอลเลย์บอลมันจะลดลง เพราะว่าก็ถ้าเอาจริงๆเราก็ต้องหนูยอมรับว่ารุ่นพวกหนูคือเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าสร้างมาเหมือนกัน เราต้องยอมรับว่าใช่ค่ะเพราะว่าที่มันขึ้นมาคือ6เซียน7เซียนอะไรเงี้ยก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราพยายามที่จะ
เข้าใจครับ
ทำกระแสขึ้นมาได้เพราะก่อนหน้านี้เหมือนกับกีฬามันก็คือกีฬาถูกไหมคะมันยังไม่มีแฟนคลับยังไม่มีอะไรติดตามอะไรเงี้ยแต่พอรุ่นพวกหนูมาปุ๊บอ่ะเราพยายามที่จะทำผลงานให้เขาเห็นพยายามที่ มีแฟนคลับขึ้นมาแล้วพอณวันหนึ่งเราก็คิดกันว่าถ้าเราเลิกเล่นพร้อมกัน แล้ววอลเลย์บอลจะไปยังไงเมื่อก่อนอะพวกหนูคิดว่าความต่าง พวกหนูอยู่ตรงนี้น้องยังแบบยังขึ้นไม่ถึงเพราะว่าไม่ใช่เพราะฝีมือนะคะเพราะว่าเหมือนโอกาสณตอนนั้นคือพวกพี่ยังเล่นได้ เขาก็จะให้พวกพี่ลงเล่นเพราะว่าเหมือนกับถ้าเอาตรงๆอะฟอร์มถ้าเป็นโค้ชถ้าพี่เป็นโค้ชอย่างเงี้ยเฮ้ยเราเล่นได้เราสู้ได้เรามีแรงเราก็ต้องใช้ชุดนี้แล้วสำรองก็คือเหมือนกับได้เปลี่ยนตัวบ้างเป็นบางครั้งประสบการณ์ก็จะได้น้อย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
พวกหนูก็เลยคิดว่าน้องๆไม่ใช่ไม่มีฝีมือมีฝีมือแต่ว่าขาดโอกาสขาดประสบการณ์นะตอนนั้นเราก็คิดว่าเอ้ย ถ้าน้องๆไม่มีโอกาสไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยถ้าพวกเราเลิกเล่นแล้วจะทันกันไหมกลัวมันจะแบบดาวไปช่วงนึงแล้วกว่าน้องๆจะขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
แต่น้องๆทำให้พวกหนูเซอร์ไพรส์นะคะการันตีได้ว่าน้องๆต่อยอดไปได้ดีมากค่ะ
ก็คือตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นประเด็นทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจากสนามแรกมาสนาม2เนี่ยมีกรณีติดโควิด
วันนั้นหนูก็ไปวิ่งแล้วพวกหนูก็ถ่ายคลิปเล่นกันอะไรเงี้ยก็บอกว่า เฮ้ยสนาม3น้องๆที่ฟิลิปปินส์ระวังตัวนะอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็เป็นไวรัลนะใช่
แซวแล้วมันเป็นประเด็น แล้วหนูถามว่า
เหมือนกับว่าเป็นผู้มาก่อนการแล้วเฮ้ยรู้มาก่อนหรือเปล่าว่าน้องๆจะติดอะไรอย่างงี้ด้วยไง
ไม่ใช่ ไม่ ณตอนนั้นคือไม่แค่พูดเล่นเฉยๆว่าเหมือนกับสร้างกระแสว่าเฮ้ยเดี๋ยวเผื่อ
ใช่ใช่ แซวกันน่ะ
ใช่แซวเผื่อเอ้ยณวันนั้นยังไม่ได้รู้ข่าวนะแล้วประเด็นอันนั้นไม่เท่าไหร่ประเด็นตรงที่แบบว่าโอ๊ยแก่แล้วเลิกเล่นเถอะให้น้องๆน้องๆเขากำลังฟอร์มดีนู่นนี่นั่นหนูก็เลยโหมากันแบบชุดใหญ่เลยมาเป็นตุเป็นตะมาแบบโอ้มาให้เครียดเราเล่นแบบแค่ขำๆแต่มาแต่ละคนมาโอ้โหเลิกเล่นได้แล้วรอดูน้องเหอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าก็รอดูน้องนั่นแหละแต่ว่าคือแบบทำไมถึงเครียดกันจังเลยถ้าเป็นแฟนคลับอ้าวถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆก็น่าจะรู้แล้วว่า25คนที่เขาส่งรายชื่อไม่มีชื่อรุ่นพี่เลยแล้วพวกหนูจะไปเล่นได้ยังไง
<laughs> อืม อยู่มาต่อเนื่องเล่นกันเกาะกลุ่มกันมาเนี่ยนะครับคือแต่ก่อนมันก็อยู่เต็มที่เลยก็คือเว็บบอร์ดเนี่ยตรงนี้มี Facebook IG ทุกช่องทางทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นหมด
ที่รู้สึกแย่มากที่สุดคือปี อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดนะคะ2017หรือว่า18นี่แหละถ้าหนูจำไม่ผิดเพราะ2017หนูจะถ้าคนที่ติดตามจริงๆจะรู้ว่าหนูอะจะไม่ได้เล่นทีมชาติปีหนึ่งพอกลับมาเล่นได้แล้วมันมีอยู่แมตช์หนึ่งที่ เขาเปลี่ยนตัวหนูลงไปแล้วหนูเสิร์ฟเสียหรือหนูทำอะไรแต้มเสียนี่แหละสักอย่างหนึ่งโอ้โหหลังจากนั้นโดนแบบโดนกระแสกระหน่ำเยอะมากค่ะคนรอบข้างเป็นห่วงแต่ตัวหนูเองถามว่าเครียดไหมคือ ไม่ได้เครียดหรอกแต่แค่คิดในใจว่าเฮ้ย มันเป็นแค่เราทำตรงนี้เสียแต่หนูถามว่าคนเราอะเราเป็นนักกีฬาเราก็ต้องการอยากชนะ เราก็ต้องการที่จะเล่นให้ดีไม่มีใครอยากจะทำเสียหรอกก็รู้สึกนอยไปนิดนึงแต่ว่าเอากลับมาคิดแล้วเฮ้ย เราทำเพื่อชาตินะ เราคิดทุกอย่างคือเราคิดในแง่บวกหนูก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้ฟูมฟายไม่ได้อะไรแต่ว่าคือเอากลับมาเป็นแรงผลักดันตัวเองมากกว่าว่าอ่ะโอเคในเมื่อคุณคิดว่ามันพลาดไม่ได้เราก็ต้องเอามาแก้ไขตัวเองว่าต่อไปเวลาเขาให้โอกาสเราลง จะพยายามทำให้ดีกว่านี้
ไม่อ่านก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ถ้าไม่อ่านก็ไม่ได้
คือบางทีเราบอกว่าอย่าไป
หนูบางทีหนูไม่ได้อ่านนะมีคนส่งมาให้
ใช่ใช่
บางทีหนูไม่เห็นเลยจากช่องทางตรงเนี้ยเหมือนหนูไม่เล่น Twitter หนูก็จะไม่เห็น บางคนก็แคปส่งมาพี่ออนเป็นอย่างนี้พี่ออนเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราก็อ่านปุ๊บอ่ะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเออปล่อยผ่านเถอะ
รุ่นที่ขึ้นมาเนี่ยจริงๆก็น่าจะต้องดูฟอร์มอยู่แล้วแหละชอบคนไหนเป็นพิเศษหรือว่ามันต่างจากยุคเรา
ถามหนูหนูไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษแต่สำหรับหนูคือหนูคิดว่าน้องทุกคนพิเศษหมดทุกคนที่ได้เปลี่ยนลงเล่นนะคะไม่ใช่แค่6ตัวแรกคือหนูมองว่าน้องๆตอนนี้ สภาพจิตใจดี คือแบบเหมือนกับแข็งแกร่งขึ้นว่าด้วยไปเล่นอาชีพกันมาด้วยหรือเปล่าเพราะตอนออนไปเล่นอาชีพกลับมาเรารู้สึกว่าเราอะสภาพจิตใจหรือทุกอย่างมันแข็งแกร่งขึ้นได้เรียนรู้ได้พัฒนาการแบบเยอะมากแล้วน้องๆชุดเนี้ยได้ออกไปเล่นต่างประเทศกันเยอะรู้จักการแก้ไขสถานการณ์ว่าเป็นอย่างเงี้ยต้องแก้แบบนี้แบบนี้เหมือนออนเมื่อก่อนอะออนไม่รู้จักการแก้ไขสถานการณ์คืออ่ะพี่เขาจ่ายมายังไงก็เฮ้ยเราเป็นคนตีบอลแรงตีแรงอาจจะติดบล็อกแบบตึ้มๆเลยนะคะแบบคือไม่มีคนตัวรองแต่พอเราไปเล่นอาชีพเราจะรู้ว่าเฮ้ยเขาจ่ายบอลมาแบบนี้เราเจอบล็อกแบบนี้เราจะแก้ไขยังไงเพื่อที่จะได้แต้มแล้วตอนเนี้ยหนูเห็นทุกคนคือ basic การฝึกซ้อมทุกอย่างคือทุกคนดีหมดเลยก็คือหนูคิดว่าที่เขาบอกว่าเป็น gen ใหม่ก็น่า จะพูดได้เต็มปากว่าเป็น gen ที่แทนพวกพี่ได้ 100% จริงๆ
พูดกันตามตรงเนาะมันแข่งค่อนข้างถี่
ด้วยการแข่งคือวอลเลย์บอลจะแข่งติดต่อกัน4วันอย่างเงี้ยวันนี้พรุ่งนี้วันอะไรเงี้ยมันคือแบบแล้วมันเจอหนักด้วยค่ะ
มันหนักขึ้นเรื่อยๆนะเพราะโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนั้น
ตอนที่ชุดออนเล่นน่ะก็คือโค้ชจะพูดเลยคือเราจะต้องทำร่างกายให้พร้อม เพราะเหมือนประมาณว่าเรารู้อยู่แล้วโปรแกรมแข่งเราเป็นยังไงเรารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วเมื่อก่อนอ่ะจะแข่งศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็มาแข่งศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะต้องรู้ว่าร่างกายเราจะต้อง recovery ยังไงจะต้องพักผ่อนยังไง
ดูแลตัวเองนะ
จะต้องกินยังไงใช่ คุณแบบว่าเล่นหนักมาแล้วคุณมันอยู่ที่การพักผ่อนด้วยการพักผ่อนการกินการดูแลตัวเองคือทุกอย่างเราต้องควบคุมตัวเราด้วยเราต้องรู้ว่าเรามีแรงเท่านี้เราใช้ไปวันเนี้ยหมดแล้ว แต่เรากลับมาปุ๊บเราจะต้องทำอะไรจากที่ดูโปรแกรมเราจะค่อนข้างที่จะเจอหนักขึ้นเรื่อยๆ
ใช่หลังจากเนี้ย
ทีมใช่ค่ะหลังจากนี้คือต้องเจอทีมหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วน้องๆถ้าเกิดเหมือนที่พวกหนูบอกอะว่าต้องแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงจริงๆเพราะว่าไม่งั้นอะถ้ายืนระยะอย่างเงี้ยถ้าไม่มีตัวสำรองที่จะปรับเปลี่ยน ก็ต้องใช้ตัวหลักใช้ตัวหลักใช้ตัวหลักทุกสนามตัวหลักก็จะไม่ไหว
สรุปแล้วเนี่ยร่างกายเราพูดจากมุมนักกีฬาที่เป็นรุ่นพี่และตัวเองก็ผ่านมาแล้วกับระดับโลกเนี้ยเรายังเป็นรอง
คิดว่าพวกบราซิล พวกอเมริกาเขาแข็งแรงเขาสูงด้วยแข็งแรงด้วยแต่ว่าตอนนี้ยุโรปก็มาดีนะคะรุ่นพวกหนูยังคิดว่ายุโรปเขาช้า เหมือนประมาณว่าเขาสูงแต่การ movement การเคลื่อนที่อาจจะช้าใช่เราความเร็วคือเหมือนที่พวกเราชอบเล่นกันบอลเล่นเร็วๆแล้วก็เตี้ยๆพวกสลับนู่นนี่นั่นเพื่อให้เขาไล่บล็อกไม่ได้แต่พอช่วงหลังมาปุ๊บเขาจะรู้เราเยอะมากขึ้นเขาเล่นมาตั้งแต่รุ่นเรา
เราเอาความเร็วไปโจมตีเขา
แล้วทีเนี้ย ความคล่องตัวเขาก็เริ่มดีขึ้นจากที่หนูดูนะคะยุโรปเขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นเล่นบอลเร็วขึ้นเล่นอะไรเงี้ยพวกอิตาลีพวกโอ้โหยิงบอลเร็วเร็วขึ้นมากค่ะเล่นเร็วมากจากเมื่อก่อนเขาต้องยกบอลสูงมาก
สรุปเราเด่นตรงไหนครับที่เราคิดว่าถ้าร่างกายเนี้ย
ความคล่องตัวความ
ขาห้องตัว
ใช่ความคล่องตัวของเราหนูคิดว่าตอนเนี้ยระบบทีมที่หนูเห็นนะคะที่หนูเห็นสนามแรกใช่ที่หนูเห็นสนามแรกอะคือน้องๆเล่นกับพวกหนูเนี่ยบางคนยังรับบอลไม่ค่อยได้เลยนะ
ชุดนี้เลยนะ
คือรับบอลไม่ค่อยล้มไม่ค่อยอะไรเงี้ยแต่พอมารอบเนี้ย ระบบดีขึ้นการเคลื่อนแบบเป็นระบบมากขึ้นการบล็อกพอบล็อกรู้ว่าตรงนี้บล็อกตรงนี้ตรงนี้ต้องเคลื่อนไปยังไงรับ บอลยงบอลหยอดบอลอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าความคล่องตัว
วอลเลย์บอลคือสูตรคือเขาก็ต้องเสิร์ฟไปจี้ตัวตี
ตัวตีเอาจริงๆก็คือ หนูออนเป็นคนไม่ได้รับบอลแรกเลยเพิ่งมารับบอลแรกช่วงที่กลับมาจากหลังกลับมาจากเล่นลีกญี่ปุ่นนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อยู่ข้างหลังพอเสิร์ฟปุ๊บก็หมุนโลมาตี3 เมตรแต่พอมา รับเองตีเองเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันลำบากนะ เขาเสิร์ฟจี้เรามาเนี่ยเราต้องพะวงเรื่องบอลรับด้วยและเราต้องเคลื่อนตัวไปตีด้วยและถ้าบอลแรกไม่เข้าอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะต้องโดนตีอ่ะมันเยอะนะแต่รุ่นนี้เหมือนที่บอกเขาเปิดบอลแรกกันโอเคนะ
แสดงว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆไหมคะมันจะดีขึ้นขนาดไหนถ้ามันจะต้องดีกว่านี้อีกเงี้ย
เมืองไทยเหมือนที่เราบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงตรงที่คนน้อยอ่ะมันไม่เหมือนพวกจีนพวกญี่ปุ่นเขามีตัวเลือกเยอะ แต่คนไทยเรามันมีตัวเลือกในการ เรามองหานักกีฬาถ้าพี่มองหาจริงๆนักวอลเลย์ที่โดดเด่นจริงๆกับคนไทยอ่ะมันมีน้อย1ซ้อมหนัก2คุณต้องมีระเบียบวินัยมีความอดทน คุณต้อง เสียสละอย่างมากไม่มีชีวิตไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยจริงๆนะ เพราะตอนที่พวกหนูเล่นอ่ะเกือบ20 ปีที่อยู่อ่ะ คิดว่าตรงเนี้ยเป็นครอบครัวมากกว่าครอบครัวตัวเองอีกอ่ะ ปีนึงได้กลับบ้านสักครั้งหนึ่งจริงๆนะคะปีนึงได้กลับบ้านครั้งหนึ่งเหมือนตอนเล่นอาชีพเสร็จอย่างเงี้ยได้กลับไปไม่เกินวันสองวันก็ต้องกลับขึ้นมาซ้อม ต้องบอกตรงเท่าที่เห็นเข้ามาคัดแล้วจริงๆแต่ใจไม่สู้ใจไม่ถึง
เราผ่านมาหลายรุ่น
ก็ ใช่แล้วก็คนนี้ก็หายไปคนนี้หายไปคนนี้หายไปตัวเลือกเราก็เลยมีน้อย
เพราะสุดท้ายมันจะมีระยะของมันเนาะมันแข่งทุกปีแหละพวกยุวชนน่ะ
ใช่
แต่มันจะผ่านมาเหลือรอดสักกี่คน
จะขึ้นมาทันไหมใช่และจะผ่านขึ้นมาทันกันไหมหนูกลัวตรงนี้มากกว่าที่จะมองเพราะเมื่อก่อนเรามองแล้วว่าทุกคนก็คิดที่หนูเห็นหนูฟังมาเอ้ย น้องๆชุดนี้จะมาแทนชุดพี่ได้ไหมจะมาแทนชุด6เซียน7เซียนนี้ได้ไหมจะตามทันไหมตอนนี้น้องๆเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาได้ไปได้แต่ตอนนี้สิ่งที่ออนมองคือ รุ่นต่อไปที่จะขึ้นมาเดี๋ยวเราจะรู้ความคิดหนูนะหนูว่าเดี๋ยวจะรู้มากขึ้นเพราะว่า ชุดที่ติดโควิดต่อไปเราก็ต้องเอาเด็กและเดี๋ยวจะรู้ว่ามันจะไปได้แค่ไหนอะไรยังไง
ไม่ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะแต่วอลเลย์บอลคืออันดับหนึ่งอันนี้ต้องยอมรับ
ก็สำหรับออนคิดว่า เราทำ ทุกครั้งเวลาเราลงแข่งอ่ะ อันนี้คือออนไม่รู้ว่าใครคิดยังไงแต่สำหรับตัวออนนะเวลาออนลงแข่งอ่ะออนจะทำตรงนั้นให้มันเต็มที่ที่สุดแต่ว่าเต็มที่ของเราคือเราจะไม่เครียดคือเสน่ห์ของ วอลเลย์บอลจริงๆอ่ะหนูคิดว่าอยู่ที่มันเป็นกีฬาประเภททีมแล้วทีมของเราไม่เคยต่อว่ากัน ไม่เคยว่าเอ้ย มึงทำเสียกูทำเสียคนนู้นทำเสียคนนี้ทำไมถึงทำเสียลูกนี้ลูกนี้สำคัญคือไม่มีใครว่ากัน คือทุกคนให้กำลังใจกันเพราะทุกคนรู้ว่า ไม่มีใครอยากทำเสียแน่นอนอยากจะชนะเหมือนกันอยากจะทุกอย่างเหมือนกันคือหนูอะคิดว่าเสน่ห์ของเราอยู่ตรงนี้มากกว่าว่าเราอะสามัคคีกันไม่เคยทะเลาะไม่เคยแบบว่าต้องมาแบบว่าแพ้เพราะคนนี้ชนะเพราะคนนี้อะไรเงี้ยคือทุกคนวันที่ชนะก็เราชนะด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยกันเห็นพวกเรายิ้มพวกเราหัวเราะแต่พวกเราทำทุกลูกเต็มที่นะไม่ใช่ว่าเรายิ้มเราหัวเราะแล้วเราแบบว่าทำเล่นนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าคือแบบมันเป็นสไตล์ของคนไทยอ่ะมีแต่คนพูดไม่บอกว่าทำไมลูกเนี้ยเสียทำไมยังยิ้มได้นู่นนี่นั่นคือแบบ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เครียดเราไม่ได้ต่อว่ากันเรารู้แค่ว่าเราทำมันเต็มที่แล้ว
อยากให้กำลังใจนะครับน้องๆเด็กๆหลายคนคือวัตถุดิบในประเทศเรามันน้อยนะครับทุกคนที่อยากจะเล่นกีฬาวอลเลย์บอลอะไรทั้งที่จริงๆแล้วเรามีคนรูปร่างดีเยอะมากหลายๆคนอาจจะดูตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยอยากจะให้กำลังใจเขายังไงกับช่วงที่แบบ
ออนบอกอย่างนี้เลยดีกว่ามันไม่เชิงว่าให้กำลังใจอะ ออนคิดว่าเราคิดแค่ว่า เหมือนออนเนี้ยเข้ามาเล่นวอลเลย์บอล ออนได้อะไรจากวอลเลย์บอลบ้าง ตอนนี้ออนกล้าพูดได้ 100% แล้วก็พูดได้เต็มปากว่าวอลเลย์บอล เกือบให้ทุกอย่างสำหรับออนเลยนะ ให้บ้านให้รถให้เงินให้ที่ทำงานดีๆก็อยากฝากถึงน้องๆที่เล่นอยู่ หนึ่งคืออยากให้อดทน อดทนให้มากๆคิดแค่ว่าเอ้ยเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อใครตรงนี้มันอยู่ที่ว่า มันจะปลดล็อกตัวเองเลยจริงๆเพราะว่าสำหรับออนอย่างเงี้ยจากที่ เริ่มเล่นวอลเลย์บอลอะเอาตรงๆคืออยากเที่ยวเพราะเราเป็นเด็กบ้านนอกเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้แบบอยู่แต่กับบ้านต้องมากรีดยางต้องมานู่นนี่ตอนเช้าอะไรเงี้ยอยากออกไปเที่ยวแค่ต่างอำเภอก็ยังดี จริงๆนะคะเพราะว่าวอลเลย์บอลได้ออกไปแข่งอำเภอนั้นอำเภอนี้ได้ไปแข่งในจังหวัด
อืม
ตัวเองเลยเอ้ยลองกลับมาเล่นวอลเลย์ดูดิเผื่อจะได้ออกไปเที่ยว คิดแค่นี้จริงๆแต่พอเริ่มมาเล่นปุ๊บ เฮ้ย ได้ช่วยได้เรียนฟรีเฮ้ยได้ประหยัดตังค์พ่อแม่ได้เรียนฟรีมีที่อยู่ไม่ต้องเสีย เริ่มคิดมากขึ้น เริ่มคิดว่าเฮ้ยทำยังไงก็ได้ให้แบ่งเบาที่บ้านได้ก็เนี่ยหนูถึงบอกว่ามันเป็นก้าวแรกจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยจริงๆอยากให้น้องๆอดทน อยากให้อดทนแล้วก็มีระเบียบวินัยเพราะว่า วอลเลย์บอลให้หลายๆอย่างถ้าเกิดคนที่รักแล้วก็ชอบกีฬาจริงๆเพราะถ้าคนแบบว่าแค่เฮ้ยวอลเลย์บอลกำลัง fever กำลังดังเฮ้ยลองมาเล่นซิลองมาเล่นมันจะเสียเวลา แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณชอบวอลเลย์บอลจริงๆอ่ะ ลองจริงจัง แล้วก็ลองอดทนแล้วก็สู้กับมันออนว่าวอลเลย์บอลให้อะไรหลายๆอย่างสำหรับเราค่ะ